สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอมากเลยกับเจ้าตัวเต่าบกตัวใหม่ล่าสุดของทาง Seiko นะครับ ออกตัวก่อนเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟน Seiko เนี่ย เต่าบกยังไม่เคยมีทำออกมานะครับ นี่ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็น brand new เลย เป็นรูปแบบใหม่เลย แต่อาจจะมีหน้าตาคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Turtle ปกติค่อนข้างเยอะอยู่ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจของเรือนี้ก็คือในส่วนของตัวเรือนั่นเอง ซึ่งมันมีขนาดเล็กที่สุดในโมเดลเต่าแล้วนะครับ ถ้าเราเทียบกับโมเดลอื่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปเทียบกัน ผมพาเพื่อนไปรู้จักกับรุ่นตัวนี้ก่อน วันนี้นะครับ จริงๆอ่ะ ก่อนเราจะไปดูรุ่นนี้เนาะ มันมีรุ่นใหม่ของตัวเต่าบกเนี่ยออกมาทั้งหมด สี่ เรือนนะครับ มันจะมีสายไนลอน สอง เรือน สายหนัง สอง เรือนนะครับ ตามรูปนี้เลย แต่วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ย ผมคัดมาอย่างละหนึ่ง คือสายไนลอน หนึ่ง ตัว สายหนัง หนึ่ง ตัว สิ่งที่ผมหยิบมาก็คือจะเป็นตัวสายไนลอนสีเขียว ตัวนี้ที่ผมเตะเตะตาผมที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสายหนังนะครับ ที่อ่าแบบคือแบบไม่เคยเห็นเต่าสีนี้มาก่อนนะคือมันเด่นและมันสวยแบบโฉบหรูแบบมันดีมาก วันนี้ผมจะหยิบสองเรือนนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูทั้งสองเรือนเนี่ย ผมขอเล่าอะไรนิดนึงเกี่ยวกับเต่านะครับ เต่าเนี่ยถ้าเราดูในเกี่ยวกับ คอลเลกชันของทาง Seiko เนี่ยเราจะแบ่งได้ออกเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็จะมีในส่วนของตัวเต่านะครับ อันนี้เราพูดถึงใน man size นะไซส์สี่สิบสอง คือไซส์ปกติอ่ะไม่ใช่มินินะครับ ก็จะมีเต่านะครับ แล้วก็จะมีตัวตะภาพนะครับ แล้วก็จะมีตะภาพโบราณนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นเต่าบกที่มีไซส์ขนาดที่เล็กที่สุดแล้วสำหรับในโมเดลเต่าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต่ายุคไหน เต่าโมเดลไหนเนี่ย ตัวเต่าบกเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเล็ก แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับ เจ้าโมเดลเต่าบกเนี่ย ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Tortoise นะครับ ซึ่งก็ออกเสียงค่อนข้างยาก เราเรียกว่าเต่าบกไปเลยแล้วกัน คือตัวเนี้ยมันจะมีตัวเรือนเนี่ยคล้ายๆกับเจ้าตัวตะภาพตะภาพน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ในเครื่อง หก อาร์ สามห้า นะครับ เคยที่ผมเคยหยิบมารีวิวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังใส่อยู่ด้วยก็คือเป็นโมเดลนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมชอบโมเดลนี้มาก แล้วก็ตัวเรือนที่มันมากับโมเดลเนี้ยมันใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้จะ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็คือเป็นเต่าที่เล็กที่สุดเลยก็ว่าได้ในโมเดลเต่าทั้งหมดนะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบกับโมเดลตะภาพเนี่ย เดี๋ยวผมอถอดมาให้เพื่อนดูนะครับ ตัวนี้ผมผมรักมากเลยนะครับ มันเป็นโมเดลเต่าที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่ใช้ดีมาก แล้วก็มันมันดูหล่อในในทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ ในโมเดลนี้นะ ผมจะเอามาเทียบกับตัวเต่าบกรุ่นใหม่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูในส่วนของตัวเรือนเนี่ย นะครับ มันก็แทบแยกไม่ค่อยออกหรอกว่ามันเรือนไหนมันใหญ่กว่าเรือนไหน แต่เราสังเกตได้เลยว่าตัวโมเดลตะภาพเนี่ยมันมีลักษณะค่อนข้างจะออกเป็นสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเกิดตัวเต่าเนี่ยมันจะออกเป็นแบบตัดมุมตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ตัดความโค้งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะโค้งขึ้นมาออกเป็นแนวแนวสี่เหลี่ยม แล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดมะยมเนี่ยค่อนข้างที่จะ protect ทั้งเม็ดเลย นี่ผมชื่นชอบมากในโมเดลตะภาพนะ แต่ถ้าเป็นโมเดลเต่าเนี่ย รายละเอียดของเม็ดเนี่ยหรือว่าระยะห่างของเม็ดเนี่ยก็ยังอิงกับเจ้าตัวเต่าตัว original อยู่นะครับ แต่ตัวเต่าตัวเนี้ยเต่าบกเนี่ยมันจะมีมาเฉพาะวันที่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเดินเครื่องด้วยเครื่อง ซี อาร์ สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นเครื่องเดียวกับพวกซามูไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโมเดลเต่าตะภาพเนี่ยจะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง หก อาร์ สามสิบห้า ละนะครับ การสำรองพลังงานสองเดือนนี้ต่างกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ กว่าชั่วโมง แต่ว่าตัวตะภาพเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าตาเนี่ยถ้าเทียบกับถ้าเทียบกันเนี่ยตัวอ่ะอันนี้ผมไม่ไม่เทียบกันละกัน หมายถึงว่าจะดูยังไงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าจะมองดูยังไงมันชัดกว่าสวยกว่ายังไง อันนี้ผมผมไม่เล่าตรงนี้ละกัน แต่สิ่งที่ผมชอบเจ้าเรือนเต่าบกเนี่ยเพราะว่าเจ้าเรือนตะภาพเนี่ยมันไปคล้ายกับ เรือนนี้กันมากนะครับ คือใครที่แบบมองตะภาพอยู่แล้วแบบมันราคามันไม่ไหวจริงๆ สามหมื่น กว่าๆ สามหมื่น ปลายๆเนี่ยลดแล้วเนี่ยมันเอื้อมไม่ถึงจริงๆ เรามาดูเต่าบกเนี่ยผมว่าก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ มันเป็นเต่าที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นโมเดลหนึ่งที่ถูกตอบโจทย์กับคนที่ชื่นชอบในโมเดลตะภาพอย่างจริงๆจังๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจก sapphire ที่ทำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำออกมาในลักษณะความบางเนี่ยบางที่สุดในโมเดลเต่าเลยก็ว่าได้ ความบางของเขาเนี่ยเพียงแค่ สิบเอ็ด มิลนิดๆเองเท่านั้นนะครับ ใครที่ชื่นชอบเต่าแล้วรู้สึกว่ามันหนาไป สิบสาม กว่า อย่างตะภาพตัวเนี้ยก็ความหนาของเขาเกือบๆสิบสี่ เลย แต่ตัวเนี้ยมาเพียงแค่ สิบเอ็ด กว่านะครับ ใครที่รู้สึกว่าเต่าเนี่ยมันหนาไปแล้วก็ไม่เคยโดนสักทีหนึ่ง พอมาได้ตะภาพ อ่า มาได้ตัวเต่าบกตัวนี้ผมรับรองว่าเพื่อนๆจะรักมันมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดต่างๆเนี่ย เข็มตำแหน่งรูมเนี่ยผมรู้สึกแปลกใจมาก แล้วรู้สึกแบบเอ้ยมันเด่นกว่าตัวเต่าที่มันเป็นแบบเต่าเต่าดำน้ำอ่ะ เต่าจริงๆอ่ะ เพราะว่าในตำแหน่งขีดต่างๆเนี่ยมันเล่นออกมาเป็นแนวแบบลักษณะเป็นขีด มันจะไม่เป็นวงกลมแล้วนะครับ ซึ่งการอ่านค่าเวลาก็คือง่ายมากจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าในส่วนที่มันขัดตาผมจริงก็คือในส่วนของวันที่เนี่ยมันมาวางในตำแหน่งตรงนี้มันรู้สึกว่าแบบ มันมันรู้สึกขัดๆอ่ะ ถ้ามันมาวางในตำแหน่งสามนาฬิกาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะสวยกว่านี้นะ อันนี้ความเห็นผมผมนะ คือหลายคนมากๆเลยที่แบบไม่ชอบไอ้เต่าเนี่ยที่มันมีวันวันที่แบบมาคู่กัน แต่อยากได้เฉพาะวันที่เนี่ยผมว่าน่าจะทำมาแบบนั้นในโมเดลนี้นะ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันมันขัดขัดตาไปนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับ จนรับไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเต่าบกหรือว่าเต่าแลนเนี่ยก็ในส่วนของขอบเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่ได้หมุนทางเดียวแล้วนะครับ ในส่วนของ bezel มันจะหมุนได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นในโมเดลของนาฬิกา Prospex ของทาง Seiko นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นเข็มทิศเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเห็นขอบมันหมุนได้รอบทิศทาง สองทิศทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alpinist นะครับ หรือว่าเป็นโมเดลไหนที่มีขอบเป็นเข็มทิศเนี่ย ก็จะหมุนได้ทั้งสองทิศทาง ตัวเข็มทิศเนี่ยมีหลายคนเข้าใจผิดนะครับว่ามันจะหมุนตลอดเวลาจริงๆอ่ะตัวขอบ bezel อะไรต่างๆเนี่ยเราจำเป็นต้องหมุนเองแบบ manual ที่มันมาเป็นเป็นทิศเนี่ยเพื่อให้เรา mark ทิศกับตำแหน่งของพระอาทิตย์จริงๆ ใครที่เคย เดินป่าจริงๆเนี่ยจะเข้าใจว่าการใช้เข็มทิศเนี่ยมันต้องมีจุดอ้างอิงหรือว่าจุด mark จากตำแหน่งอาจจะเป็นดวงจันทร์อาจจะตำแหน่งแบบพระอาทิตย์ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เราไปหาวิธีการอ่านค่าเนี่ยได้ทั่วไปเลยนะครับ เพื่อนๆ search search Google ก็จะเจอเลยนะครับวิธีการอ่านค่าเข็มทิศผ่านขอบขอบ ของนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับมันมีสอนผมก็เคยจำได้ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะมันจะมีบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบเต่านะครับตัวนี้จะมาในคอนเซปต์ที่มาเป็นสายผ้าไนลอนค่อนข้างสวยด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นสายไนลอน ตัดกับหนังนะครับเป็นสายเบอร์ยี่สิบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝาหลังเนี่ยซึ่งแน่นอนแหละนะครับเป็นเม็ดเกลียวฝาหลังทึบกันน้ำสองร้อยเมตรนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของเจ้าคอนเซปต์ของนาฬิกาแบบ land นะครับก็เป็น สัญญาณต่างๆนะครับสำหรับคนที่แบบออยู่บนบกนะครับเป็นสัญญาณที่ ทำให้เห็นว่าเออถ้าเกิดอากาศมองลงมาเนี่ยถ้าเราสามารถตามเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็ไปดูเล่นได้นะครับมันมีบอกนะครับเนี่ยนะครับ Ground to Air Emergency Signal Code นะครับซึ่งลักต่างๆเนี่ยเราไปเรียนรู้แล้วก็ไปอ่านค่าสนุกๆได้นะครับและสิ่งที่น่าสนใจของเรือนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคานะครับตัวนี้ราคาของเขาเนี่ยมาเพียงแค่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ถ้าเราเทียบกับตัวเต่าทั่วไปอย่างเต่าแบทแมนเต่าพาร์ดี้อะไรต่างๆเนี่ยราคามันใกล้เคียงกันเลยนะครับเพิ่มอาจจะแพงกว่าไปแบบพันกว่าบาท สองพัน แต่สิ่งที่มันได้มาก็คือในส่วนของตัวกระจก sapphire อันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับน่าจะมาตั้งนานแล้วนะครับเต่า sapphire ในราคาที่เราเอื้อมถึงกันแบบนี้นะ อันนี้ก็คือว่าโอเคนะครับแล้วก็มาในลักษณะที่ค่อนข้างบางด้วยอันนี้ถูกใจมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นในโมเดลที่เป็นสีเขียวนะครับก็จะใช้รหัสตามนี้อย่างที่ผมเคยขึ้นให้เมื่อกี้นะ แล้วก็ราคาตามนี้นะครับ หลายคนสงสัย เค หนึ่ง กับ K นะครับจริงๆมันก็คืออันเดียวกันนะ ก็ถ้ามันมีมาในโมเดลนี้แล้วมันเป็นสายเหล็กหรือว่าเป็นสายยางในหน้าตาแบบนี้มันอาจจะลงท้ายด้วยว่า เค สอง เค สาม เพื่อให้เราแยกได้ว่าหน้าตาแบบนี้มันมีทั้งสายกี่แบบกี่แบบถ้าเพื่อนๆลองนึกภาพออกอย่างพวก ใน Collection Five Sport นะครับอย่างนั้นแหละเราไม่ต้องไปกังวลว่า K กับ เค หนึ่ง มันต่างกันยังไงมันคืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับผม อันนี้คือไนลอนที่ผมหยิบมาอีกเรือนนึงนะครับเป็นหนังนะครับหนังไม่เคยเห็นเต่าที่มาในลักษณะของตัวเรือน rose gold เลยนะครับอันนี้คือว้าวมากแล้วก็ตัวขอบเนี่ยทำออกมาเป็นลักษณะเป็นแบบสีออกแบบโอ้โหแบบเหมือนเหมือนสีแบบ หาตัวจับยากจริงนะครับคล้ายๆเป็นลักษณะของหนังม้าหรือว่าเป็นแบบสีออกเป็นแบบ สวยอะนะครับเหมือนแบบลุคแบบหรูขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะครับในเต่าแลนนะครับถ้าเราสังเกตดูในจุดเด่นของสีนี้อีกนะครับในส่วนของตัว chapter ring เนี่ยที่หน้าเขียวเมื่อกี้ไม่มีนะครับก็คือในส่วนของความเงางามของข้างในมัน มันรู้สึกแบบเออเฮ้ยนาฬิกาเรือนนี้มันไม่ใช่เป็นนาฬิกาสายดูอย่างเดียวแล้วนะครับมันใส่ออกงานได้ด้วยนะครับคือแบบมันดูแบบ เหมือนแบบ mini Tudor แบบมันเหมือนมี feel นั้นเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบในสีนี้แล้วก็ในส่วนของที่หน้าปัดเนี่ยมันออกค่อนข้างชัดเจนนะครับ ผมว่าเรือนเนี้ยสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เห็นว่าสีนี้นะครับจะไม่มีขายในญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมบ้านเรามีนะครับ อาจจะเป็นพิเศษเฉพาะ บ้านเราหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราเห็นตามโฆษณาเนี่ยมันจะมีสามสีนะ ตัวนี้จะจะไม่มีติดหนึ่งในนั้นนะ ผมก็ไม่มั่นใจในเรื่องรายละเอียดรุ่นนี้เหมือนกัน แต่ผมดูแล้วเนี่ยถ้าเรือนใส่หนังเนี่ยเรือนเนี่ยเด็ดสุดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเรือนที่แบบไม่เคยมีมาก่อนในในรูปแบบของเต่านะครับ สวยจริงนะครับ สวยจริงๆ ราคาก็จะอัพขึ้นมานิดนึงนั่นแหละครับ ก็จะเพิ่มมาอยู่ประมาณพันสองพันเกือบเกือบสองพันนะครับ พันเก้านะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบเต่าในแบบรูปแบบที่ผิดหูผิดตานะครับ ดูแล้วแบบตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบเต่านะครับ ผมว่าลักษณะของตัวเต่าบกหรือว่า Tortoise เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้กลางคืนนะครับ ผมบอกเลยโคตรชัดนะครับ Lumibrite คือโคตรชัดนะครับ คือมาเต็มนะครับ ใครต้องการสายลุยด้วยสายหรูด้วย ผมว่าหน้าสีเนี้ยต้องมีเลย บอกเลยว่าต้องมีแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวกระจก sapphire กับตัวเรือนเต่าที่บางที่สุดในรุ่นเต่าแล้วนะครับ ถือว่าแจ่มนะครับ ถือว่าแจ่มมาก อันนี้ผมจะลองทาบข้อมือให้ดูนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างเรือนตัวนี้นะครับ ข้อมือของผมอยู่ประมาณ หกจุดสาม นิ้วนะครับ เวลามันอยู่บนตัวเต่าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเต็มพอดีนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ ในไซส์นี้นะ ถ้าผมยังไม่มีเต่าตะภาพเนี่ย เรือนนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะ ได้มาแน่นอนนะครับนะ ถือว่าสวยอะสวยมากนะครับ สีใหม่ของตัวเต่านี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวนี้ก็คือโดนมากเลยนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ ใครที่ข้อแขนใหญ่กว่าผมเนี่ย หรือว่าเล็กกว่าผมเนี่ย ก็ลองเทียบเอากับข้อแขนผมเอาเนาะ ของผมอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม นิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ข้อแขนเนี่ยกว้างกว่าของผม หรือว่าใหญ่กว่าของผมเนี่ย เรือนเนี้ยเพื่อนๆใส่สวยแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หรือว่าใครที่ใส่เต่าอยู่แล้วเนี่ย แล้วมาใส่เรือนเนี้ย ผมว่าเพื่อนๆจะมี feeling ที่ ดีขึ้น รู้สึกสบายข้อมือมากขึ้น เพราะมันบางลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นกระจก sapphire นะครับ ก็ ใครที่แบบเพิ่งซื้อเต่าไปนี่ก็อาจจะแบบเสียใจนิดๆนะครับ ว่าเอ้ยไม่น่ารีบซื้อเลยนะครับ น่าจะได้มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเต่าบกนะครับ ซึ่งเด็ดขาดจริงๆนะครับ ก็มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ทาง Seiko เนี่ยเขาก็ดูคนใส่เหมือนกันนะ ว่าเอ้ย มันน่าจะทำมานะครับ จะติดเดียวอย่างที่ผมบอกตอนแรกเลยเนาะ ในส่วนของตัววันที่เนี่ย ถ้ามันมาในตำแหน่งสามนาฬิกาปุ๊บเนี่ย แล้วก็ทำออกมาเป็นแบบ ไม่ต้องเป็นเลนส์ขยายนะ ทำมาเป็นแบบนี้แหละ แต่เอามาวางในตำแหน่งสามนาฬิกาเนี่ย เหมือนพวกซามูไรอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ จะดูแบบ perfect เลยนะครับ อันนี้เหมือนเหมือนต้องไปแอบแอบเขาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ ไม่ถือว่า เป็นอะไรที่มันขัดตาจนเกินไปนะครับ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวกับตัวโมเดลใหม่ของทาง Seiko นะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อีกสองตัวนะครับที่เพื่อนดูในรูปเมื่อกี้ก็ถ้าใครสนใจก็มีขายเหมือนกันแต่ผมไม่ได้หยิบมา มันไม่โดนใจผมนะครับ ใครที่ชอบสีน้ำเงินก็ลองดูเรือนนั้นได้ หรือว่าใครชอบที่แบบดำทองก็ดูแบบนั้นได้นะครับ ก็ถ้าหยิบมาทั้งสี่ตัวก็เกินกลัวว่ามันจะ เลือกไม่ถูกกันนะครับ แต่ผมคัดละสองตัวนี้ผมรู้สึกดีกับมันที่สุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สวัสดีครับ